สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้หน้ากากนะครับ จากแผ่นภาพที่เห็นอยู่นะครับนะการแพร่ระบาดระลอกใหม่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่แพร่ระบาดได้รวดเร็วนะครับ จะสังเกตเวลาเราไปเดินตามท้องตลาดจะเห็นส่วนใหญ่จะใช้แมส3ตัวล่างนะครับ จะเป็นแมสผ้านะครับ แมสสวยงามหรือแม้กระทั่งคาร์บอนนะครับนะซึ่งดูจากแผ่นภาพแล้วไม่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสได้เลยนะครับนะจึงอยากแนะนำสิ่งที่มันป้องกันได้จริงๆนะครับนะเราดูตัวกลางแมส3ชั้นทั่วไปนะครับอนามัยหน้ากากอนามัยทั่วไปที่ชั้นกลางเนี่ยจะมีแผ่นตัวหนึ่งสามารถป้องกันสารคัดหลั่งหรือป้องกันไวรัสได้นั่นเองนะครับส่วนนะตระกูล KN95 หรือ N95 เนี่ยนะครับนะราคาก็สูงกว่าหน้ากากผ้าทั่วไปนะครับนะแต่ศักยภาพมันป้องกันดีกว่า แล้วก็หน้ากากทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับมีขายตามร้านขายยานะครับนะมีหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงเหมือนในอดีตแล้ว จึงขอฝากให้รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีขอบคุณและสวัสดีครับ